สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแม็ก edwin นะครับกับแบรนด์ gaminggear Logitech อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยเอาแบบว่าไวเลยไม่เสียเวลาเลยนะครับผมว่าคุณผู้ชมเห็นกันแล้วเนี่ยน่าจะอยากรู้แล้วว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคืออุปกรณ์ชิ้นใหม่สำหรับ Logitech ยังไงนะครับผมสำหรับแบรนด์ logitechg นะครับออกแบบเจ้าตัวนี้มานะครับนั่นคือ G Pro X 2 Lightspeed นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีที่แตกต่างไปปกติจะเป็นปกติจะเป็นดำขาวแต่รอบนี้เนี่ยเป็นสีชมพูครับเขาเรียกว่าเอาใจสาวๆหรือว่าเอาใจหนุ่มๆใครที่แบบว่าชื่นชอบสีชมพูหรืออยากได้แบบน่ารักแบบสีสันสีสันหน่อยเอาไปแต่งกับห้องหรือว่าให้มันอยู่ในห้องแล้วแบบอยู่บนคอมแล้วมันดูดีดูสวยยิ่งขึ้นนะครับนี่ทาง logitechg ก็เลยพัฒนาเจ้าหูฟังตัวนี้ออกมาครับ logitechg G Pro X 2 สีชมพูเทคโนโลยี Lightspeed เช่นเคยเดี๋ยวผมจะแกะให้คุณผู้ชมดูกันนะครับว่าภายในเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานะค่าตัวเจ้าน้องตัวนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมานี่ เป็นไง สีสันโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยครับคือหูฟังตัวใหม่นะครับที่ทาง Logitech ผลิตออกมาเอาจริงผมเคยรีวิวแล้วนะแต่ว่าตัวที่ผมรีวิวมันจะเป็นสีขาวกับสีดำซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าออปชั่นเหมือนกันเลยครับคือก็คือน้ำหนักหรือว่าคุณภาพของวัสดุคือเป็นแบบเดียวกันนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เขาออกแบบมาให้มันเบาแล้วก็คุณภาพค่อนข้างแข็งแรงนะครับแข็งแรงเลยด้านบนเป็น memory foam ครับตรงหูฟังก็เป็น memory foam เช่นเคยนะครับในหูฟังก็จะมีนี่ หูฟังซ้ายขวาบอกชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยี Lightspeed เช่นเคยก็คือตัวหูฟังทั้งหมดเนี่ยปรับได้ผ่านตรงหูเลยเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง mute ไมค์แล้วก็บลูทูธนี่คือความเจ๋งของเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับคือใช้ระบบบลูทูธได้ด้วยแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าพอมันเป็นเทคโนโลยี Lightspeed เนี่ยคือตัวนี้เนี่ยมันถูกพัฒนาให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมคือย่านเสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แม่นยำกว่าเดิม เจ้าตัวนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันแตกต่างออกไปนั่นคือเรื่องของสีสันนั่นเองนะเพราะว่าเอาจริงเขามีอยู่สามสีดำขาวแล้วก็เนี่ยชมพูตัวนี้เพิ่งออกมานะครับแล้วบอกก่อนเลยว่าน้ำหนักเบาด้วยน้ำหนักเบามากแล้วก็ เจ้าตัวนี้ใช้บลูทูธได้จริงๆผมรู้จะรีวิวเลยเลยคือมันรีวิวไปครบหมดแล้วจริงๆอะเจ้าตัวนี้คือเสียงมันดีอยู่แล้วอะแล้วอย่างที่บอกว่าตัวหูมันจะใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะครับอันนี้ย้ำกันอีกสักครั้งสำหรับใครที่บางทีอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปเก่าผมนะครับก็คือหูฟังมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ย่านเสียงดีขึ้นกว่าเดิมคือเสียงจำแม่นยำแล้วก็ชัดเจนกว่าเดิมนั่นเอง นะครับและที่สำคัญคือตัวพอเป็นเทคโนโลยีที่เป็นรุ่นสองเนี่ยเขาช่วยกันออกแบบกับนักกีฬา e-sport คือทำให้มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมผมต้องบอกก่อนเลยว่านักแข่ง e-sport ทำไมถึงนักแข่ง e-sport ถึงต้องมาช่วยออกแบบนะครับเหตุผลคือพอนักกีฬา e-sport เนี่ยเขาต้องใช้เสียงที่แม่นยำครับเพราะว่าเรื่องของการแข่งขันหรือว่าเรื่องของบางทีเราแข่งนอกสถานที่หรือบางทีมีเรื่องของเสียงรบกวนหรือความไม่แม่นยำของเสียงมาทำให้การเล่นหรือการส่งผลของการเล่นเนี่ยมันผิดเพี้ยนฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมนักกีฬา e-sport ถึงต้องมาช่วยออกแบบเพื่อให้มันแม่นยำแล้วก็เสถียรมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะฮะมันเลยถูกออกแบบเป็นรุ่นสองตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็มีหัวแจ็คนะครับมีแจ็คแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรให้คุณผู้ชมเสียบใช้เผื่อคุณผู้ชมอยากจะใช้เป็นผ่านหูแจ็คบางคนอยากรู้สึกเฮ้ยพี่แม่งเตอร์ไปแบบเป็น wireless ผมไม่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 เอ่อไม่สันทัดอยากให้แบบสายเขาก็มีสายให้เสียบมาด้วยซึ่งจะอยู่ในกล่องทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็จะมีเก็บมาให้หมดอยู่ในนี้แกะแกะให้ดูหน่อยละกันเผื่อคุณผู้ชมอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงอ่ะนี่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  มันก็จะประมาณนี้ครับนี่ มีทั้งสายชาร์จ สายหัวแจ็ค นะครับ เพื่อบางคนอยากได้เสียงที่แบบว่าโหผมอยากได้แบบว่าแบบแม่งต้องเต็มรูปแบบจริงๆ ก็สามารถใส่หัวแจ็คได้นะครับ หรือนี่อันนี้สายชาร์จ สายชาร์จก็ความยาวประมาณสองเมตรนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็สะดวกต่อการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างจะล้ำหน้าไปเยอะ เดี๋ยวนี้คือคนไม่ค่อยใช้หูฟังแบบมีสายกันแล้วครับ ส่วนมากจะใช้เป็น wireless กันซะส่วนใหญ่แล้วนะ เพราะว่ามันทั้งเสถียรด้วย แล้วก็เรียกได้ว่ามันมันมันตอบโจทย์กว่าเยอะ ทั้งเรื่องเวลาบางทีแบบบางคนแบบที่ผมใช้อย่างเงี้ย ผม stream อยู่หน้าคอมอย่างเงี้ย ผมลุกไปเข้าห้องน้ำผมใส่อย่างเงี้ยไปด้วย ได้ยินเสียงด้วย เพราะว่าระยะเสียงมันไกลมาก แล้วก็ระยะของการเชื่อมต่อมันไกลมาก เอ่อที่ผมเคยเปรียบเทียบไปแล้วมันอยู่ประมาณชั้นหนึ่งถึงชั้นสองอะคือแม่งไกลขนาดนั้นเลยอะนะครับไกลมากไกลมากนะครับฉันก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ Logitech G Pro สอง นะครับ LIGHTSPEED ส่วนนี้ผมแม็กซ์มี่ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับสำหรับ Logitech G เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจะเป็นอะไรรอติดตามกันครับ บ๊ายบายครับ